โอ้ย ตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว Pokemon Scarlet Violet วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเปลี่ยนธาตุ Tera กันนะครับ ซึ่งจะต้องไปที่ไหนทำยังไง ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยคุณก็ต้องมาที่เมืองนี้ก่อนนะครับ เมืองธาตุ normal เนาะที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองยิมธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็คือร้านที่เราจะมารับการทดสอบก่อนสู้กับ gym leader ธาตุ normal นั่นเอง ก็ข้างในนี้จะมี NPC ที่สามารถช่วยเราเปลี่ยนธาตุ Tera ได้นะครับ หลังจากที่เราชนะ gym leader ธาตุ normal แล้วนะครับ ก็สามารถมาคุยกับเชฟที่ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ได้เลย แล้วก็ถ้ามาคุยครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะให้ Tera Shard ธาตุ normal มา 50 อันด้วยนะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนธาตุนะครับ เราแค่ต้องมี Tera Shard ธาตุที่เราต้องการเนี่ย 50 อัน ก็สามารถมาเลือกได้เลย ให้เปลี่ยนเป็นธาตุที่เราต้องการนะครับ อย่างตอนนี้ผมจะเลือกธาตุความมืดนะครับผมก็กดไปที่ธาตุความมืด แล้วก็เขาจะให้เลือกโปเกมอนที่เราจะเปลี่ยนธาตุ Tera นะครับ อย่างผมก็จะขอเปลี่ยนโซเบตที่ตอนนี้เป็นธาตุ normal นะครับ เปลี่ยนไปเป็น Tera ธาตุความมืดแล้วกัน เพียงเท่านี้นะครับโซเบตของผมเนี่ยก็กลายเป็น Tera ความมืดแล้ว วิธีการเนี่ยก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็แค่ชนะ gym leader ธาตุ normal เท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถมาเปลี่ยนได้เลย แค่มี Tera Shard ครบนะครับ ส่วน Tera Shard เนี่ยสามารถหาได้จาก Raid Battle ตั้งแต่ระดับ 3 ดาวขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่ระดับนะครับ ยิ่งระดับสูงขึ้นก็ยิ่งได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เราไปตีธาตุไหนก็จะได้ตามธาตุนั้นนะครับ อย่างเช่น raid ธาตุน้ำเราก็จะได้ Tera Shard ธาตุน้ำเท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย